เหตุเพลิงไหม้เมื่อ10 ปีก่อน มันเป็นเหมือนกับฝันร้าย และเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ได้เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล จะลาออกจริงเหรอ ครับ และแล้วฝันร้ายนั้นก็วนกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ตอนจบจะต้องไม่เหมือนเดิม ผมจะไม่ยืนดูเฉยๆอีกต่อไป